ทำไม skin พี่กากอยู่วันเดียวเลยวะ
อุ้ยเกือบแล้ว
เออพี่อยากไปดูคนอื่นบ้างนี่ไง
ว้าย
อึบแรงไปแรงไป
กูรออยู่
ทำไมลงนี่ฮาเลย
ใช้จอยเล่นยังไม่ชิน
อ๋อ
จริงดิ
ครับ
เฮ้ยทำไมพี่ก๊อตได้ที่สามเลยอะเฮ้ยทำไม
เพราะว่าต้องตีวนอะ
เอา
อุ้ย
เอา พี่เดี๋ยวผมไปช่วยพี่นะ
ไม่ต้องหรอกไม่ต้องไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย
ขอโทษด้วยพี่สิงห์ขอโทษ
ยายอะ
เรียบร้อย
เขาไปนู่นกันแล้วอะโอ้ยังอยู่นี่อยู่เลย อุ้ยไปไม่ได้
รอบนี้ผมก็น่าจะไม่ได้โบกี้อะ
เย่ ลงแล้ว
ทำอะไรลงไป
ลูกบอลโกโก้เป็นตัวเอง skin เหรอ
ฮะ
skin เหรอลูกบอล
เออ
อ๋อ
โอ้
อุ้ย
อุ้ยมีปลา
อุ้ยแมงกะพรุนด้วย
มีแมงกะพรุนแมงกะพรุนทอด
อ๋อเริ่มใหม่
เอา อ๋อต้องห้ามโดนแมงกะพรุน
โอ้โหแม่งโดนทุกคน โดนทุกคนเลย
ขอบคุณพี่
โอ้ย
ขอบคุณพี่ขอบคุณกันขอบคุณ
เฮ้ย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 น้องน้องขอยัดหนีขอยัดหนีก่อนขอยัดหนีก่อนนะมาตั้งสติ
เกือบแล้ว โอ้ยเกือบแล้ว
เอ้า
ขอบคุณเด้อ
ตีไม่ได้
ทำไมมันหมุนมันไม่หมุนวะ
อาย
แป๊บนึงนะ
อะไรอะทะเลาะกับอะไรอะ
รอกับจอยอยู่มั้ง
ใช่กำลังงง เอ้ย
แมงกะพรุน
เกิดอะไรขึ้นนะ
เกือบเกือบ
ก๊อตอยู่ไหน อ๋ออยู่นี่
ว่าว่าไปนั่งเล่นใกล้ๆกันหน่อยไหม
ไอ้บ้าเอ้ยนิดเดียว
จะได้ยินเสียงแบบ
อ้าวไม่ขยับวะ โอเค
เฮ้ยไปไหนอะน้องพี่ไม่ได้สำรวจแมปเลยพี่เล่นอะไรเนี่ยอะไรสาระวะ
อุ้ยโคตรเฟี้ยว
ลาไหนแล้วอะลาไหนแล้วอะ
อืม
ภาคสามแล้วเหรอ
ห้าสิบพอแล้วมั้ง ไม่ถึงว่ะหกเจ็ดสิบแล้วกัน
โอ้ยโอ้ติดไอ้นี่เฉยเลย
โอ้ยเจ็ดสิบยังเลยอีกวะ หกสิบห้าอ่ะ
พี่ก๊อตพี่ก๊อตรีบๆนะ
ไม่อะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะชน
ไม่ชนอ๋อมันชนได้นี่หว่าลืม
ใช่
ไม่ไม่มันไม่มีแรงวะ
หกเจ็ดไป
หกเจ็ดเหรอ
เอ้ยได้ด้วย
ฮะ จิบ
โกโก้ทุกคนรอโกโก้อยู่
ขู่
อันนี้ของปีโป้ปะเนี่ย
ใช่
มันจะละลายแล้วนะ มันละลายเลอะไปแล้ว
ที่สามว่ะ
พี่ขิมไม่มานั่งเล่นตรงนี้เหรอ
แค่อึง
เฮ้ยข้างหน้ามีทอร์นาโดเด้อ
ใครอยู่ข้างหลังผมอ่ะไม่ไปด้วยจะอยู่เกะกะอยู่ตรงนี้
เฮ้ยพี่ขิม
อืม
ทำไมอ่ะน้องนี่ขอบคุณนะ
เอ้ยใครชนวะ
ชนแต่มีคนชนพี่ก่อนพี่ไม่ผิด
โอเคโอเค
อุ้ย
เออ
ทอร์นาโดโคตรดีเลย
เอ้ยไอ้ยักษ์กักนิดเดียว
พี่
ใครมาชนกูนะ
ขอบคุณนะทุกคนที่ชนกันแต่แรก
เฮ้ยตุดหมึก
พี่ก็ต้องไปนั่งในหลืบนั้นสินะ
ไอ
มันมีสายชาร์จเลย
เสียงมันจะได้ยินนึก
ได้ไหม
เสียง
ได้
มันจะได้ยินเสียงด้วยกันทุกคนไง
อันนี้ทำคลิปอยู่ไหม
อืม
เดี๋ยวดูก่อนมัน
แต่โก้เบาเสียงหน่อยก็ได้เดี๋ยวเสียงเกมโก้มันดังกว่า
ตอนนั่งตรง ตรงหัวโต๊ะไหม
จะชาร์จแล้วเด็ก
เอาจะชาร์จเหรอ
สายมันยาว
เฮ้ยเดี๋ยวพี่นั่งหัวโต๊ะเอง
เฮ้ยเรากดไอ้นี่
ก็ขยับ
ได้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 
เอาเก้าอี้ตัวนั้นให้พี่ได้ไหมล่ะ
ที่ไหนเนี่ยเดี๋ยว
ตัวนั้น
เฮ้ย
โอ้มันมาทางนี้ได้พี่มันมา
แกจะดึงเข้าดึงออก
งงหมดแล้ว
ทางนี้ได้มันมาทางนี้ได้
แกจะดึงเข้าดึงออกทำไมวะ
งง
เฮ้ยเราเราตีเราตี
นอน นอนไม่เต็มเวลา
เราตีไปตรงกลางเลยเราตีไป
เออเราตีตรงกลางได้
ทุกคนอยู่ไหนกันอ่ะ
วาย
ไปตามทางของผมดีกว่า
ไม่รอกันบ้างเลยวะ
เป็นไงโอ้สวยปะ
อุ๊ยโอ้ยโยโย
ใครเขาไป ไอ้นี่วะทีละเจ็ดสิบ
ฮะเดี๋ยวเจ็ดสิบ
ไปร้อยเลยเนี่ยทีเดียว
ไอ้ตรงกลางอะเหรอ
เออเนี่ย พุ่งไปเลยเออโอ้โห
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโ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 ย
เฮ้ย เป็นไงทีเดียว
ทีเดียวอะไรอะทีเดียวร่วงเหรอฮะ มันเลยอะ
ชิบหายเอ้ยเลย
ทุกคนอยู่ไหนกันครับ
โอ้อย่าเสียงดังอย่าโวยวายเสียงดัง
เออเอาเข้าไป
จะเป็นรุ่นพี่เขาแล้วเหรอเนี่ยจะบ้าตาย อยากลาออกดูค่ะตอนนี้เริ่มเหนื่อยละ คงไม่มีเมลงานแปลกๆเข้ามาอีกเนาะ
อบอบอบ
โอ้เฮ้ยตรงนี้เราตีไปตรงตรงกลางได้เลยไหมเนี่ย
น่าจะได้หนึ่ง หนึ่งร้อยไปเลยหนึ่งร้อยไปเลย
พี่ว่าเลย
ตกเลยแหละ
<laughs> นั่นแหละ
ตกเลย
เฮ้ยใครมันมาบังวะ
เอ้า
ใครมันมาอาบัง
ก็พี่กำลังเลงอยู่อะแล้วโก้ก็มาไอเนี่ยตีโดนพี่อะ
เร็วถึงแล้วนะครับทุกคน
เฮ้ยเกือบอะ
โก้อย่าเสียง
การเร็วนะ
อย่าเสียงดัง สามเจ็ด
ไม่เล่นอันนี้มานานแค่ไหน
เย่ ลงด้วย นะ ด่านนี้
ข้างหน้าเป็นไรอะ
โอ้ยมีน้ำหมึกด้วยอ่ะ
มีน้ำคำด้วย เฮ้ย
เมื่อกี้นี้อะไร
เปล่านะเมื่อกี้พี่ไม่ได้ทำอะไรสักอย่าง
เมื่อกี้นี้อะไร
พี่ไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเลย
แย่มันมันเก็บตกวะ
เข้าเฉย
โอ้ยโยโย่ โอ้ยอ่า
ใครชนให้โกโก้
วาย โดนแฟด
ไม่เห็นอะไรเลยเว้ย ใครชนให้โกโก้เมื่อกี้นะ
อีดิ พี่เอง
เว้ย พี่กินนี่โกก็ไม่รู้ด้วยว่าใครชนนะเพราะว่ามันถูกบังอยู่
โดนแฟดโดนแฟดพอดี
เออ
โดนน้ำหมึกไอ้อันนั้นบังหน้า
อีกสิบด่าน
รอบนี้
อืม อะไรวะ
โอ้โหตรงนั้นมันทำยังไงถึงจะไปได้เนี่ย อุ๊ยแหลกแหลกแหลก
<laughs> บางโก้ไม่ให้ไป
อุ๊ย โอ้ยโย
จะตีไหมพี่
อย่างเล่นเลย
อ้าวสวัสดี
อย่าง
เบาเบา เบาได้เบา
โอ้ยใคร ไม้สาออกไม้สา
ไม่ ไม่ออก
ไม้สาออกไป
ไม่ออก
พี่ไปเองก็ได้
เอาสวัสดีพี่ไทยเดน
โอ้ยมีแมงกะพรุนย่างอีกแล้วอ่ะ
เราต้องรอให้แมงกะพรุนมันอยู่ตรงนี้ก่อน เออได้
โคตรหายหัวเลย
เออ
อ้ายไม่นะ อุ้ย
พวกท่านไปก่อนเลย
เกือบ เกือบแล้วเกือบแล้ว
ในหัวพี่มีแต่อยู่เถิดอานนท์ โอ้ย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 
อะไรวะ กลับเข้าได้ไง
อุ้ยมีมีปะมีแมงกะพรุนตรงนั้นด้วยอ่ะ
โอ้โห
รอกันเถอะ
ไม่
จังหวะนี้แหละ
จ้า
หลบไปตรงนั้นเฉย
มุมนี้แหละ
ว้า เอาใหม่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  อ้าวลงเลย เมื่อกี้เราเองหน่อยก็ลงแล้วเนี่ย
เออพี่ก๊อตเอ้ยอย่างเทพ
ๆเกือบ
โอ้โหมีทอร์นาโด
เป็นไงวะ
ข้างหน้ามันข้างหน้ามีหลุมหลอก
ยังมีหลุมมีหลุมหลอกใช่
เฮ้ยทอร์นาโดมันเป็นประโยชน์นะ
มีหลุมหลอกนะเอา โอ้ดีเลยจะได้ไปง่ายๆ
อืมดำดำ
แบะ
แต่สงสัยแล้วว่ามีกินนี้ใครเลยอะไป
แฟกเอ็กโค
ฮะ
บับโดนแฟด หมึกเต็มหน้าเลย
โอ้ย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 
โอ้ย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 
มั่วมั่วมั่ว
โอ้ my god
โดน
มั่ว
อุ้ยจะลงอุ้ยจะลงอยู่แล้วเมื่อกี้เนี่ย
น้ำคำโดนน้ำคำ พี่กินนี้เปิดโดนน้ำคำ
อย่าพูดเรื่องนี้ได้ไหม พี่ขี้เกียจเซ็นเซอร์
ทอร์นาโดช่วยรี
ก็บอกอยู่ว่าอัดคลิปยังจะมาพูดอะไรแบบนั้นอีก
เข้าเฉย
ใครทำอะไร ไม่
ทอร์นาโด ก็ยังอันนั้น
เฮ้ยมันไม่ลงว่ะ
จะมาตาย
เออ
เออ เอาตัวเองขึ้นไปตรงนั้นให้ได้ก่อนตอนเนี้ย
โอ้โห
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 ทุกคนคะช่วยเราด้วยค่ะ
พี่กี้ก็เห็น
มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย
ก็ก็เห็นก็ก็เห็นนะ
โอ้โหสภาพ
ทุกคนคะ บ้าอะไร
เฮ้ยมันขึ้นไป
เรื่องบ้าอะไรกันคะ
เบา
มันเรื่องบ้าอะไรกันคะ
ไอ้เนี่ยตัวเสียงดังเลยเนี่ย
ประสาทจะกิน
เอาละฮะ มี พี่ขิมกับ เอ่อซาซ่าคนหนึ่งนะฮะ ไม่ขึ้นสักทีฮะ
ขึ้นมาแล้ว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 
คือตอนแรกมันจะผ่านอยู่
โอ้เกือบแล้วเกือบแล้ว
อ่าเฮ้ยจังหวะนี้แหละ
ไม่ทันอยู่ดี
ไม่ทัน
โอ้เล่นไปเก้าลูก
หนึ่งไปสามได้ไงวะเนี่ย
โอ้โหไอ้ด่านนี้
เฮ้ย
ดูไม่ค่อยยากนะ
ไปร้อยเลย
ว้าย ก็ใช่ไง
นั่นไงล่วงไปแล้วล่ะพี่ขิมล่วงไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหที่เกือบทีเดียวไอ้บ้าเกือบทีเดียว
อ้า
เกือบทีเดียว
กูก็สามทีกูก็สามที
สามทีเหมือนกันเหรอ
โอ้โหเมื่อกี้นี้เกือบโฮมรันแล้วอะ
ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ
ผมรันนั้นเบสบอล
เออ
อีกแล้วอะไรวะ
เมื่อกี้นี้มันโฮอินวันเลย
ไอ้ตูดหมึก
ตูดหมึกเป็นไงอะ
อ้าว
โอ้โห
ทำไมคุณไม่ตรงมาเลยอะ
นั่นดิ
ตรงได้เหรอ
ได้ดิ
ได้ดิ
ตรงไงอะ
หามุมอ่ะ
เยื้องๆออกมานิด
เออ
ยังเออยังเยื้องมา
นึงอ่ะ แล้วก็ไม่ต้องแรงเกินเดี๋ยวก็หลุดออกอีก
เนี่ยมาแล้ว
ทำไมไม่ใช้ speed หนึ่งร้อยแหละ
จะบ้าเหรอ
ก็ตรงปิโป้มันไม่ได้นี่พอดีไง เอาเป็นว่าปิโป้เสียเปรียบช่วงแรกนิดนึง
อืม โหถ้าไม่กินไม่ลงนี่ฮาเลย
หนึ่ง อย่างอย่างไร
โอ้โหเก้าลูกอีกแล้วอะ
อะไรครับเนี่ย
โหอะไรเนี่ยมีแต่
โอ้ยโย
แมงกะพรุนมีแต่
อันนี้คือกูก็สั่งพี่ไปให้เลย
ส่ง
เออ
เฮ้ยไก่ตูดมึก
ใครฮะ
ไปก่อนเลยเออเอาเข้าไป
โก้อะ
โอ้ยไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
แรงไปว่ะห้าสิบแล้วกัน
เออ
อ้าพี่ช่วยด้วย
ห้าสิบยังแรงไปอ่ะ
หยุดเถิดอานนท์
เออเออเออ
ปล่อยข้าไปเถิด
เมื่อกี้เนี่ยตีไปแล้วโก้มาชนพอดีอะ เฮ้ย พุ่งไปนู่นเลย
ดูกูกูสกดตอนเนี้ย โอ้ยเนาะ
ว้าว
ในที่สุดฉันก็ออกไปจากตรงนี้
ใครมันมาบังกูกูเนี่ย
พี่เนี่ย โอ้โห โคตรเลยสามสิบแล้วอ่ะ
ใช้แต่หกสิบครับใช้แต่หกสิบ
เออ
นี่
สักที
เมื่อกี้เมื่อกี้ถ้าการไอ้บังกันไม่ให้ลงนี่ฮาเลยนะ
อืม
ปาดหน้าด้วย
เฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้นี้เมื่อกี้นี้ speed หนึ่งร้อยได้เลยนะ เป็นไง
ว้าย เฮ้ยเมื่อกี้ได้ละ
เฮ้ยอยาอยาเฮ้ยอยา
เฮ้ย
อย่าเสียงดังดิโก้ ไอ้ตูดมึก
โบกี้
ยังมีใครอยู่กับพี่ไหมอ่ะ โอ๊ย
ไอ้เหี้ยเลยอีก
เอาตัวเองออกมาจากตรงไหนเนี่ย
อ่ะเริ่มใหม่เลย
ขอบคุณนะ
ตูดหมึก เริ่มจะหัวร้อนแล้วเนี่ย
เป็นคนชวนเองนะ เฮ้ย
ช่วยด้วยค่ะเลือดแล้วเลย
ยังไม่มีใครโฮมรันได้เลยตอนนี้
โฮอินวัน
อืม
เกมกระตุกโคตรเลย
ทำไมกระตกอะ
ก็ปรับ
แมนยูแพ้อีกแล้วครับท่าน
เมนยูกะ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห พูดอะไรออกมา
เมนยูกะกะ เออมันมีเพลง
ถูกต้องครับถูกต้องครับถูกต้องครับ
มันมี มันมีเพลงด้วยมันมีเพลงชื่อเมนยูกากด้วย จะบอกให้
เราต้องไปทางไหน
การนาโชคือโดสอง
เออต้องมันอยู่ข้างหลังอะ
ไปไงวะอ๋อ
ให้เซ็นเซอร์ไหม
อืม
ให้ให้ตัดออกไหมฉากช็อตเมื่อกี้เนี่ย
สัมพันธ์นี้สักที
แล้วแต่ มันไม่ต้องออกออกไม่ต้องออกบอกแมนยูเก่า
โอ้โหขึ้นมาแล้ว
นะโมตัสสะคืออะไร
วิวอาจจะขึ้นไปเป็นล้านก็ได้เลย
พ่อ เออ
นะเอ็น
ไม่
อ่ะ
นะโมตัสสะคืออะไร
ไม่โป้เป็นโป้ดูทีโป้เชียร์ที
คืออะไรอ่ะ
เอา
วันมาทีอาจจะมีมา
นะโมตัสสะคืออะไรอ่ะ
มาส่วนโป้ว่าทีวันกากก็ได้
คืออะไรอ่ะ
ปีโป้นะโมตัสสะคืออะไร
เฮ้อมันไม่ใช่นะโมตัสสะมันคือนะโมตกสะ
เอ้าจบกันหมดแล้วเหรอเหลือพี่คนเดียวดิแค่นั้น
นะโมตัสสะก็คือร้านตัดผมไง
ใช่
อ๋อ
ไป
นะโมเป็นคนตัดแล้วก็เป็นคนสระเลยชื่อร้านนะโมตัสสะ
โอ้ที่ไหนเนี่ย
ใจเย็นนะ โอเค
ไม่ได้สวดมนต์
นะโมตกสะ
อีกนิดนานสกายนานี่ค่ะ
นี่พี่ก๊อตอยู่ที่หนึ่ง
เฮ้ยถ้ามันมีถ้ามีกดกระโดดด้วยโป้กระโดดขึ้นไปแล้วนะเอาจริงๆอ่ะ เฮ้ยโป้อยากลองอ่ะ
อะไรอะ
จะลองให้ดีกระโดดดิกระโดดขึ้นไปไง
เกือบแล้วเมื่อกี้เกือบแล้ว
เออ
มันมาให้กูก็ลืมไป โอ้ย
โอ้ยดำมองไม่เห็น
อุ้ย กูก็ตกมาอยู่ที่ด่านหนึ่งแหละเมื่อกี้นะ
เออ เออ
ร้อย
เออ
อุ้ย
เย่
ไม่เห็นเห็นอะไรเลย
อุ้ยที่ไหนอ่ะอ้าวทำไมกลับมาอยู่ที่จุดเดิมวะ
จะได้ยังไม่เห็นเห็นอะไรเลยเนี่ย
จะตีแรงทำไมลูก
ใครอะ
เออ
โกโก้
เมื่อกี้นี่ตีสามแปดนะ
เออ
ยี่สิบหกอ่ะ
เออ ใครก็ได้เอาฉันออกไปที
โอเค โอ้โห
อันนี้ตัดออกเถอะ เฮ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
น่าไปทางนู้นจังเลย ไปได้ปะวะ
เออ
เอ้าเมื่อกี้นี้กำลัง
แปด
เฮ้ย ดีนะที่ไม่มีคนโกงเกม
วิว
นี่ไงโกงเกมไหมวะ
อ้าวกู
อ่าอ่าชนพี่ได้มานั่นนั่นนั่น
ไอ้โก้
เฮ้ยมีมีเออ่ะเออหลุมหลอกเลย
เฮ้ยมีหลุมหลอก ไอ้
โอ้ยโย
ไอ้นี่
ไม่ได้ตั้งใจอะ
สิบห้าจะขึ้นไหมสิบแปดก็ได้อ่ะ
โอ้ยไอ้ตูด
สิบแปดยังไม่ขึ้นเลย
เออ
ไม่ได้ตั้งใจด้วยเมื่อกี้นะ
เอาเอาเอาทุกคนคะมันเกิดเหตุการณ์อะไรกันขึ้น
เมื่อกี้นี่เกิดอะไรขึ้น
เออสักที
เอาเอาเอา
เออนั่นแหละอยู่เดียวจุดเดียวกัน ยี่สิบหกยี่สิบหก
เนี่ย กดพร้อมกันอะนี่ฮาเลย เฮ้ย
ตีใครดีวะ
มันไม่ขึ้นวะ น้ำมันหมดเลยเขาขึ้นไม่ได้
กูก็อยู่อาต้าเลยนะ อาต้าเบอร์กูกี้
โอ้
กูก็
รอไปละสิบ โอ้โหแล้ว หลุมคือแบบ โอ้อย่างไกลอะ
อะไร จริงเหรอ
กลับมาที่เดิม
ลอง
เฮ้ยกูก็เพิ่งรู้ว่าเมือกมันอันติดสโลว์ได้ด้วยอะเมือกมันสามารถทำเราสโลว์ได้
เอ้านี่ติดอะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย กลับมาที่เดิม
เฮ้ย
ปุ๊บ เป็นไงล่ะ ใครโฮอินวันด่านนี้ได้คือแบบ อันนั้นเลย
โอ้ย
เอ้ยอะไรอ่ะมีบล็อก
เฮ้ยมันพากูว่าไหลมาเรื่อยๆเลยอะดูดิ ใครตามกูว่าหลัง ใครตามหลังกูก็มาอยู่ เข้าสมบัติด้วยเหรอต้องเข้ากล่องสมบัติด้วยอะ เฮ้ยใครทำได้อะ เข้ากล่องสมบัติอะ
แค่คิดก็ท้อแล้วเนี่ย โอ๊ย เยอะ
โอ้มันจะบังหน้าอะไรนักหนาเนี่ย
จอส
มาเต็มฟอแม่ น่าคิดเยอะเลยเมื่อกี้อะไรไม่รู้
โอ้ยตูดหมึก ต้องแรงขนาดไหนเนี่ย ลองแปดหกไป มาลงถ้าไม่ลงนี่เครียดละ
เราจะกินข้าวหลามมั่งไหม
มา
อืม
โหหลุมสิบแปดนี่คือแบบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
extreme โคตร
แกะได้ไหม จะกินอ่ะ
เนี่ยดูโกโก้ดิโคตรเท่ว่ะอยู่อันดับหนึ่ง <laughs>